กลับมาสู่รายการวันวานยังหวานอยู่ของเรานะครับช่วงนี้เดี๋ยวเราจะมาย้อนวันวานกับคุณมนต์สิทธิ์คำสร้อยและคุณศิรินทรานิยากร
ค่ะ ใช่แล้ว
นะฮะทั้งคู่นี่เป็นนักร้องลูกทุ่งที่ได้รับความนิยม มากมายมหาศาลต้องบอกว่าอย่างนั้น
ค่ะ
อย่างคุณศิรินทรานี่ช่วงช่วงสมัยนู้นนะฮะที่ออกอัลบั้มนะฮะอ่า
นาน <laughs> โน้ต
เขาบอกขึ้นเวทีคือต้องบอกว่าสมัยนั้นเพราะว่าขึ้นเวทีโลกดนตรีซึ่งปัจจุบันนี้ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วนะฮะเห็นบอกมีแฟนเพลงมามาดูกันเยอะมากขนาดที่ว่าต้นไม้ออกลูกเป็นคนนี่คืออะไรฮะ
เป็นตำนาน ก็คือก็คือเขาเข้าไม่ได้แล้วพอเต็มเต็มปุ๊บเนี่ยเขาก็ปิดประตูปิดประตูปุ๊บทีนี้คนที่มาก็คือมาแล้วอ่ะอยาก
เต็ม ฮะ
เออ
ดู
ฮะ
ทางไงล่ะก็มองไม่เห็นนี่
อ่า
อ่าก็ปีนสิต้นไม้อยู่ตรงตรงริมรั้ว
อ๋อ
อ่า
อ่า
แล้วต้นไม้ริมริมสนามเป้าเลยแหละ
อ่า ด้านนอกก็มีต้นไม้ตรงไหนล่ะมองไปเถอะค่ะ
ริม ฮะ
คนทั้งนั้น
คนทั้งนั้นคนปีนดูกันเลยนะธรรมดาแล้วอ่ะถ้าดูศิรินทรานี่นะต้องเสียตังค์นะใช่ไหม
<laughs> นั่นเลย ใช่
อืม
ใช่สมัยก่อน
อ่า วันนั้น
แต่ถ้าโลกดนตรีฟรีใช่ไหม
ฟรีเลยโอ้โหนี่เป็นโอกาสดีเลยนะถือว่าเป็นโอกาสดีนานๆไม่มีไม่งั้นไม่ได้ดูศิรินทราเลยเพราะว่าต้องเสียตังค์ดูอ่ะ
อืม
ใช่ไหมล่ะ
ใช่อ่ะ
อืม
เออ
พี่พิธาขาถามพิธาดีกว่าว่าพิธาเข้าวงการเป็นนักร้องมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่คะ
ก็คือจบมศห้าค่ะ
โอ้
อ๋อพอพูดถึงนี้นึกออกเลยใช่ไหมคะอายุ
ก็เด็กเนาะ
อ่า
เท่าไหร่เพราะเป็นมศห้ารุ่นสุดท้าย
มศห้ายุคมศห้านะ
ก็เด็ก
ไม่มีตอนนี้ไม่มีแล้วไม่มีแล้ว
สิบกว่า
ก็สิบเจ็ดสิบแปดนะครับมศห้า
เจ็ดสิบแปด
ประมาณนั้น
เริ่มเข้ามาในวงการ
แต่เมื่อพี่พี่สินธาพูดหมายถึงว่ายุคมศห้าหนูจ๋า
ไม่มีแล้วล่ะ
ไม่มีแล้วเดี๋ยวนี้มันเป็นมหกผมมศห้าครับ
ฟ้า มสห้าอยู่
เป็นรุ่นมศห้าอยู่อ่าวันนี้รุ่นมศห้าอยู่
รุ่นเดียวกันนะเด้
ใช่ใช่คุยกัน
<laughs> ใช่ไหมคะ
เอาก็พูดถึงบรรยากาศเนี่ยผมยังพอจำได้อยู่
รู้เรื่อง
แล้วแล้วพี่เข้า
ยุคมศห้าโอ้เข้าตั้งแต่ตอนนั้นเลยนะ
แล้วพี่เข้ามาได้
จบแล้ว
น้อยคนนะที่เข้าตั้งแต่ตั้งแต่อายุน้อยๆอย่างนี้
ยังไงอ่ะ
คือถ้าประกวดร้องเพลงมาตั้งแต่อายุสิบเอ็ดขวบ
นะคุณนะ ฮะ
ตอนนั้นก็ระหว่างเรียนนะคะก็ประกวดประกวดได้จากศูนย์ดนตรีวาทินีชนะเลิศเป็นแบบประเภทลูกกรุงเป็นเป็นแบบร้องลูกกรุง
ฮะ อืม ฮะฮะ
แต่แล้วก็พอเรียนจบปุ๊บก็อยากจะหารายได้นะคะ entrance ไม่ติด
ฮะ อืม
โรงเรียนรามคำแหงก็มาสมัครร้องห้องอาหารพอมาร้องห้องอาหารปุ๊บทางบริษัทเขามาเห็นเขาก็
ค่ะ
ครับ
เขาก็มาให้ไปเทสเสียงแล้วก็
เพลงเห็นบอกว่าเพลงรู้เขาหลอกนี่เป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเลยเหรอฮะ
จริงๆที่จุดเปลี่ยนจริงๆคือคิดฮอดอีสาน
อ๋อเหรอฮะ
คิดฮอด
ก่อนหน้านี้ไหม
ก่อนหน้านี้
ก่อนหน้านี้อะฮะ
คือเพลงถ้าออกมาชุดแรกคือหลงมนต์คน เอฟ เอ็ม
ครับ
คือบริษัทอโซน่าเนี่ยบอกว่าให้ทาร้องลูกทุ่งตอนนั้นเนี่ยลูกกรุงเนี่ยนักร้องเยอะแต่ลูกทุ่งนี่มีแค่พุ่มพวงพี่พึ่งนะคะแล้วก็พี่แววแววมายุรา
ฮะ อืม ครับ
อืมค่ะ
สองคนเอง เขาบอกว่าโอกาสที่เราจะเป็นนักร้องลูกทุ่งแล้วแล้วไปได้เนี่ยมี
ครับ
ค่ะ
มากมีสูงก็ทางบริษัทก็เลยให้ครูลบค่ะครูลบบุริรัตน์ซึ่งซึ่งจะมีความถนัดในการแต่งเพลงประมาณนี้
ครับ ฮะ
ค่ะ
มาแต่งให้ทาร้องร้องชุดแรกหลงมนต์คน เอฟ เอ็ม
อืม
ก็มีคนมีรถนั่งฟัง เอฟ เอ็ม ประมาณนี้
อืมมา
เสร็จแล้วก็ ครูครูลบก็บอกว่ามันไม่ใช่อ่ะ ไปเชิญครูการมาดีกว่า ครูการการุณวงศ์
ค่ะ
ครับ
บอกถ้าหากอย่างนี้ต้องเชิญครูการมาเพราะว่าจะเขาจะถูกแต่งเพลงให้เหมาะกับนักร้องเป็นเป็นเป็นครูเฉพาะกิจเป็นครูครูแต่งเพลงเฉพาะกิจที่สามารถจะปั้นนักร้องได้
อย่างนี้สไตล์นี้ อืม
เพราะครูการเนี่ยเวลาที่เห็นนักร้องคนไหนแล้วครูเขาจะแต่งเพลงให้ตรงกับ
อืม
กับ character เขาเลย
character กับเสียงเขากับอะไรอย่างคุณดำดันสะพานขาก็ตายไม่ขาก็ตาย
โอ้ โอ้ก็ได้
นี่ก็คือครูการได้
สัตว์ทั้งหลายที่อยู่คำฟ้านี่นะฮะอ๋อครับครับ
อ่าใช่ พอมา
ได้หมดนะเนี่ย
ได้เลยได้
ได้ได้ รุ่นเดียวกันรุ่นเดียวกันกัน
แต่อ้อมรู้อ้อมรู้จักแต่ลูกเขาหรอกแต่
ใช่ค่ะพอมาชุดที่สองคิดฮอดอีสานทีนี้ก็มา
อ๋ออันนี้ไม่
อืมคิดฮอด
ทางอีสานตอนนั้นคนไปซาอุกันเยอะ
อืม
ก็เริ่มดัง
อ๋อ
ทีนี้ทางทางบริษัทบอกว่าอาจจะให้เนี่ยเอาตัวทาเนี่ยไปทำวงดนตรีให้นายทุนไปทำดนตรี
อืม
เพื่อจะออกเดินสาย
ใช่แต่ว่าถ้าถ้าแผ่นค่ะถ้าเพลงขายได้แสนม้วน
ใช่ไหม ครับ
อืม
จะยกให้
เออ
ในสมัยนั้นแสนม้วนถือว่า
โอ้
เออ
เป็นเรื่องไม่
เยอะ
เป็นไปไม่ได้
ไม่ไม่น้อย
เยอะไหม
เหรอคะ
น้อย
เออ
น้อยเหรอคะ
แสนม้วนนี่ขายได้ง่ายๆเลยค่ะเมื่อก่อนใช่
อ๋อเหรอคะโอ้เดี๋ยวนี้
ก็เขา
นี่แหละ
ไม่ได้อ่ะ
ออกกันเป็นล้านเนี่ยเออ
แต่เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เป็น
เดี๋ยวนี้แสน
อ๋อ
พัน
ก็ไม่ถึงหรอกดังๆก็แบบไม่ได
เดี๋ยวนี้เป็นพันหลักพันใช่
้
ก็เลยก็เลยค่ะพอเจ้าของวงเขาเห็นปุ๊บเขาบอกว่าเอาแค่เอาแค่สามหมื่นม้วนพอ ตอนนั้นเป็นเทปนะคะไม่ได้เป็นซีดีเป็นเทป
ฮะฮะฮะ
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าขายได้ขายได้เป็นแสน
อืม อืม
จากตรงนั้นก็เลยเดินสายมาตลอดแล้วก็
อืม
ครูการก็แต่งเพลงให้รู้ว่าเขาหลอกอยากฟังซ้ำ จะขอน้องว่างทุกวันก็เวลาสามนาทีอะไรนี่ตามมาเรื่อยๆ
แต่เพลงดังๆก็เรียงลำดับไล่กันมาเลยนะหลังจากที่หลังจากนั้นนะ
ของพี่ทานี่ดังหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
หลังจากนั้นมานะ
ก็ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งค่ะ
นะ
ค่ะ
อ่าตอนที่คุณศิรินทราดังๆตอนนั้นคุณยัง
ไปก็ไปรับเชิญตามทั่วประเทศ
เป็นเด็กเสิร์ฟ
ยังเป็นเด็กเสิร์ฟอยู่เลยนะ
อันนั้นพี่เขายังไม่ดังพี่มนต์สิทธิ์ยังไม่ยังไม่
อยู่ที่จังหวัดไหนนะโทษ
จังหวัดมุกดาหารนะ
ยังไม่ได้เข้า
อยู่มุกดาหาร
โอ้
พี่เขาใส่ชุดสีแดง
ครับจำได้แม่นเลยนะว่างั้น
ฮะ ฮะจำได้แม่น
คือเป็นนักร้องในดวงใจคนหนึ่งไหม
ครับคือผมก็ชื่นชอบ
เพราะเราชอบร้องเพลงอยู่แล้ว
มากเลย ชอบฮะชอบเพลงสิรินพี่สิริทาอยู่แล้ว
ครับครับ
สิริทายากรแต่
ครับ
ค่ะ
แต่ก่อนเรียกไม่ไม่ไม่ใช่เรียกพี่นะแต่ก่อน
พอเขามา
เรียกว่าอะไรคะ
เออเรียก
อันสิริทายากร
เออเออสิรินทาสิ
จะเรียกสิริทาไปเลย
เพื่อนกันเพื่อนกัน
รินทา ไม่สิรินทามาตอนนั้นตื่นเต้นไหมมาที่ร้านเรา
ทำไมนะ โอ้ยตื่นตื่นเต้นมากเลยว่าโอ้โหอยากเห็นอยากเจอแล้วทีนี้ผมก็เลยอพอพี่เขาพักปุ๊บเราไปยืนใกล้ๆแถวๆพี่สิรินทานั่งอย่างแล้วก็ทำเป็นยืนเขาก็เก๊กๆอยู่แถวนั้นแหละทำเป็นยืนแต่เขาทำทำไปคนอื่นทำไป
เออ เออ ว้า แอบดูเขาไหมเขาเขาพักอยู่
ก็ดูพี่ทาเขาก็
อ่าพอเขาเรียกพอเขาเรียก
นี่เดี๋ยวนี้ทาแป้งทาเงี้ย น้องๆมานี่สิ
ก็จำได้ทุกรายละเอียด
อ่า
เขาก็หุยดีใจใหญ่เลย
เลยนะ
อ่าเขาเรียกเราแล้ว
พี่พี่ครับมีอะไรครับมีอะไรครับ
อ่า
เอาน้ำร้อนพี่หน่อยหนึ่งแก้ว
ปุ๊บ
มิ้วไปเลย เร็วมาก
จำเหตุการณ์ได้ไหมคุณสิรินทา
จำไม่ได้ค่ะ
จำไม่ได้นะเพราะว่าจริงๆแล้วเขาคงไปไปร้องหลายที่นะ
พี่เขาจำไม่ได้หรอก
ใช
พี่เขา
่
ไม่น่าเชื่อว่าวันหนึ่งนะครับเด็กเสิร์ฟคนนั้นกลายมาเป็นนัก
ก็เป็นมนต์
นั่งอยู่
ร้องที่
สิทธิ์คำ
ตรงนี้
โด่งดังเช่นเดียวกัน่
สร้อยใช
แต่วันนั้น
มนต์สิทธิ์คำสร้อย
วันนั้นป๋าคะตอนที่พี่เขาเป็นเด็กเสิร์ฟเนี่ยพี่มนต์สิทธิ์เป็นเด็กเสิร์ฟเนี่ยบอกว่าลำบากมากจนถึงขั้นขนาดต้องต้องรับประทานอาหารจากอาหารเหลือจากแขกเลยเหรอคะ
เออ
อ่า
พี่
จริงว่ะจริงว่ะ
ใช่ใช่ตอนนั้นใช่
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
คืออยากกินแปะซะคือแปะซะนี่คือแขกเขาจะกินแต่ปลากินแต่เนื้อปลาเนื้อ
เลือกด้วยนะ
ก็แง่สิ
ปลาเนื้อปลา แล้วผัก
เขาจะใครจะไปกินกระทะน่ะ
แล้วผัก เออแล้วไม่ใช่
ผัก
ที่ผักเขาเขาก็
อ๋ออ๋อ
ผักยังเหลือ
ไม่กินเขากินแต่เนื้อปลาเนื้อปลาแล้วก็เหลือ
อ๋อ
หัวกับแก้มมัน
เออ
อืมของอร่อยเลย
อ๋อของโปรดเลย
อ่า
นะ
ของอร่อยเลยนะอ๋อเหรอคะ
ใช่เขาไม่กินกันไงแล้วก็ไส้พุงปลาอะไรเงี้ยเขาก็ไม่กิน
คือมันก็ไม่ได้สกปรกไม่ได้เป็นเศษอะไรใดๆหรอกเพียงแต่ว่าเฮ้ยถ้าไม่คนอื่นเขาก็เอาเอาห่อกลับบ้านแต่นี้เนื่องจากเป็นเสียไง
อ่า ใช่ เอาเป็นเสีย
เสียเขาไม่เสีย
เสียสาวๆ
เสีย
บอกเลย
นั่งเยอะ
อาจจะกินนิด
นะเอ
ก็ไม่ไม่กล้าห่อเขาไม่กล้าห่อ
หน่อยใช่ไหมคะ อ๋อไม่กล้าห่อ
เขาจะกินพอพอเป็นวิธีจิ๊บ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 
อาพอเป็นพิธี
อู้เหลือเหลื่อเยอะ
เรือเยอะฮะ
เหลือ
เขาเป็น
เรือเยอะ
เยอะ
พอเป็นพิธีเนี่ยเขาเมาแล้ว หรือมือเขาไม่ว่าง
แล้วพี่แล้วพี่มาเป็นนักร้องได้ไงคะ
ประกวดร้องเพลงอยู่อุบลราชธานีพี่อุสกี้พี่อุสกี้อาบาเช่ชื่อเขามนรักกินบุผา
เออ
อ่าแล้วทีนี้
เอออันนี้ชัดละชัด
แล้วอุสกี้อาปาเช่นี่คือใครอ๋อ
เขาเป็นนักจัดรายการ
อ๋อ
แล้วเขาจะพูดเสียงเพราะมากแต่ตัวเขาอ้วนใหญ่
เอาเอาเสียงเอาเอา เอาเสียงอุสกี้อาปาเช่
เขาบอก แฟนเพลงที่เป็นแฟนเพลงกับสวัสดีอะไรเงี้ย
พี่หมดสิทธิ์นี่ตลกนะเนี่ยเจอตัวจริง
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่เขาเป็นดีเจหรือเขาเป็นมัคคทายกหรือ
ดีเจฮะ ดีเจดีเจ
เขาเป็นดีเจ
เขาประกาศในวิทยุ เอฟ
อ่ะ
เอ็ม เอฟ เอ็ม อุบลเนี่ย
ครับในวันนี้
เอฟ เอ็ม อุบลแบบว่า
เออ เอฟ เอ็ม เอฟเอ็ม
เอ่อถ้าคุณเสียงดีก็ก็สมัครได้เลยที่สถานีวิทยุของเรา เอ่อบริษัทบริษัทกับผมจะจัดการเป็นประจำเดี๋ยวก็จะเราต้องจัดให้กัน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 อะไรคือระบบระบบ เอฟ เอ็ม สเตอริโอนี่จะไม่เหมือนกัน คือคือระบบนี่ระบบ เอฟ เอ็ม มัน
อ้าวเออเสียงมันจะทุ้มๆหน่อย
ระบบ เอฟเอ็ม เนี่ยมันจะ จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ไม่รู้มึงพูดอะไร
แต่ เอ เอ็ม สวัสดีครับมีนักเพลงเพลงที่รักจะเป็นยังไงเจ้าว่าจังไหนคือมันไม่เหมือนกัน
เสียงแหลมเสียงมันแหลมเอ็มเสียงแหลม
นะใช่มันจะแหลมแหลม ใช่กดครับ
โอเคเขาประกาศให้ไปให้ไปประกวดร้องเพลง
ผมก็ไปประกวดเลยไปประกวดปุ๊บพี่ก็จะร้องเพลงอะไรอ๋อเพลงไอ้
อ่ะ
เอ่อไอ้นั่นเพลงไอ้
เพลงอะไรอย่าง
อุ้มลูกตามเมียแล้วก็
อุ้มลูกตามเมียของ
อุ้มลูกตามเมีย
อุ้มลูก
ใครเลยเนี่ย
ของสอนเพชรสอนสุพรรณ
น้อย สอนเพชร
สอนเพชรสอนสุพรรณ
ตอนนั้นผมร้องเลย
สักหน่อยได้ไหมหน่อยได้ไหม
อุ้มลูกน้อยเกลยตา เพลง
จริงเหรอพี่
เฮ้ยมีมีมาแล้วเอาไหมเอาไหมพี่สอนเพชรสอนสุพรรณ
คือจะต้องเดินออกมา
อ่าเดินเดินออกมาเดินออกมา
พี่นี่ตลกใช้ได้นะ
ขอขอเชิญพบกับเชิญชื่ออะไรชื่ออะไร
ตอนนั้นพี่ชื่ออะไรพี่
ชื่อ
อ่าประกวด
นายประหยัดคำนนท์
ประหยัดคำนน
ฮะไม่ใช่ชื่อผมชื่อหลานฮะ
เชิญพบกับนักร้องคนต่อไปร้องในเงาเสียงของ
ใครใครนะ
สอนเพชรสอนสุพรรณประหยัดคำนนท์
โอ้ลูกน้อยกลอยตา สืบตามหา แก้วตาของพี่เฮ กลับจากงานเมียทั้งบ้านเออไม่มี
โอ้ย
เจ้
เหมือนนะ
เหมือนไหมคะ
าแอบหนี
เหมือน
ทิ้งลูกหนี ไปกับใครอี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 
เหมือนเหมือน
เหมือนไหมคะพี่
เหมือน
ค่ะเหมือนไหมคะเหมือน
นี่เหมือนการเล่นลูกคอเลยนี่สอนเพชรสอนสุพรรณก็ต้องอย่างนี้แหละเออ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 
ใช่ เออเออเออ
แล้วตอนนั้นตอนที่พี่ประกวดร้องเพลงนี้พี่ได้รางวัลไหมคะ
ได้รางวัลที่สองไอ้รางวัลที่สามครับผมเอ้
อ๋อได้รางวัล
นี่
ยที่สองที่สองที่สอง
ที่ ที่สอง
ตกลงเอาไงแน่
เอ่อ ที่สองครับที่หนึ่งนั้นเป็นผู้หญิงฮะ
มานานแล้วนานแล้ว
เอาพี่หนึ่งว่าผู้หญิง
ครับ
หลังจากนั้นมาก็ไปไปออกอัลบั้มเลยไหม
เออเหรอพี่เหรอออกอัลบั้มได้
คือ
อัลบั้มอะไร
เลยเหรอคะ
คือรู้สึกว่าพี่เขาจะถ่ายรูปผม ถ่ายรูปผมไว้ประมาณสี่สิบภาพ
โอ้โห
แล้วเลือกออกมาได้แค่สอง
ที่เรา
ขอจะมาส่งมาให้บริษัท
เอามุมหล่อเอามุมคนหล่อ
ทำไมล่ะคะพี่
หมายถึงว่าจะส่งมาให้บริษัท
ที่สุด อ่ะส่งไปปุ๊บเออเออโอเคหน้าตาโอเคมาขอดูตัวจริงสิ แมนมันอยู่บ่นั่น แกพูดอย่างนี้เลย
อันนี้แปลออกเลยว่าใช่คนนี้เหรอเนี่ยใช่เลย
ใช่ ใช่
เดี๋ยวก่อนเขาเห็น
อย่างนี้นะ มันคือบ่คือกัน แกก็วางไปเลย
เอาแล้วแล้วอย่างนี้พี่
ใจเสียเลยไหมใจเสียเลยไหม
ผมก็ใจออกเหมือนกันแล้ว
ทำยังไงอ่ะ
โอ้
ผมก็ออกไปข้างนอกแล้วก็คุยกันยังไงไม่รู้ยังยังงงยังงงยังงงอีกสักครู่ก็เดินออกมา
อ่า
เออ เออไปกลับไปเลี้ยงหมูเลี้ยงไม้เฮาคือเก่า
เอ้าป้าแล้วยังไงล่ะคะพี่
สรุปเขาก็ไม่เอาเขาไม่เอาฮะ
กลับไปเลี้ยงหมูเลี้ยงหมาให้เราอย่างเก่า
เอ้า
เหมือนเดิม
แล้วแล้ว
พูดอย่างนี้เลยอ่ะ
แล้วพี่มาเป็นนักร้องได้ไงคะพี่คะ
และทีนี้ชัวริโอ ในห้างดูหน้าเออน่าสงสารมันว่าเก็บมันไว้เถอะ
โ
โอ้ชัวร์ดิ
เออ
ถ
โอเลย
อ่าชัวริโอนี่แหละเก็บไว้
เออ
ดูหน้าให้เพราะสงสาร
ดูหน้าแบบอ่ะสงสารมันเก็บมันไว้เถอะว่าสันอ่ะเซ็นสัญญาทุกจิ๊กจิ๊กเลย
อ๋อแล้วคุณก็เลยออกอัลบั้มแรก
อะจุกจิ๊กจิ๊กจิ๊ก
ครับผมเลยชุดแรกคือขายควายช่วยแม่
อันนี้ ขายควายช่วยแม่
ก่อนที่จะออกนะเดินสายกับสมจิตบ่อทองก่อน
อ่า
เออ
ไปไปไปหน้าเวทีก่อนแล้วทีนี้ก็ครับครับผมครับ
เพื่อให้คุ้นชินอย่างเงี้ยเหรออ๋อพอเป็นนักร้องมีชื่อเสียงโด่งดังทั้งสองท่านเห็นบอกมีปัญหาเหมือนกันคืออย่างคุณสิรินทาเห็นบอกว่าเคยคิดจะฆ่าตัวตายมาแล้ว
อืมค่ะ วายจริงเหรอคะพี่คะ
ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
กลับมาเถิดวันวานกลับมาเถิดวันวาน